ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอดีพี่น้องเพิ่นเอา ปลากระแยงครับปลากระแยงมาฝาก บัดนี้ผมก็สิไปเก็บผักขมครับ เก็บผักขมมาแกงใส่ปลากระแยงครับ ของหวานมื้อแลงก็สินี่ละครับ ครับ ของหวานมื้อแลงก็ ต้มมันแซงครับ พี่น้อง พอดีไปขุดมันแซงมาแล้วก็กินมันแซงนี่ มื้อแลงนี่ก็สิกิน แกงปลากระแยงใส่ผักขมแล้วครับ ไปครับ ไปพี่น้อง ไป เก็บผักขมนำกันครับ ผักขมครับ
แก่แท้
ว่าแก่ดอก
มันจะแกงได้หรือ
มันถึกฝน ดีแล้วมันกำลังขมๆแซ่บๆแล้วเนี่ย ขมอำลำแล้วเนี่ย ผักขมผักขม ครับ ผักขม
แก่แท้ กินได้บ่
ได้
แม่นของแท้อยู่บ่นั่น
นี่ละของแท้ ขมของแท้แล้วเนี่ย จะกินลงไปเนี่ยสดน้ำกบๆก็ขมอำลำแล้วนะ ครับพี่น้อง หยุดใหญ่แน่ละครับพี่น้อง หยุดแก่แน่ละ ครับ
แก่
นาตู้อียังมีอยู่ครับผักขม บางหม่องก็ บ่มีไปเสมอไปครับ หน้าทงใดสีซุ่มๆเป็นหน้าดินทราย ชอบมี เอานี่
เอาเก็บเร็วๆฝนจะตก
ฟ้าฝนลมมาแล้ว ฝนจะตกอีกแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง
ฝนดีแต่หัวปีปีนี้
ปีนี้ฝนดี เอาพอแล้วมั้ง เอา พอแล้วละ ไปกลับบ้านเรา กลับบ้านเฮามาแล้วล่ะมา ดังไฟแกงปลากันครับพี่น้อง ค่ำแล้วหัวตะเอาหัวเขาคอก แกงปลากินสองคนละ
ฟ้าวเฮ็ดเร็วๆฝนจะตก
สองตายายครับพี่น้อง ฝนจะตกแล้วฝนใหญ่มาแล้ว ปีนี้ฝนมาแล้วครับ พายุเข้าบุ ตก2-3 มื้อเลี้ยงกันแล้วครับเนี่ย อุดมสมบูรณ์อยู่ดอกที่ปีนี้ เขาหน้าปังกะน้ำช่วยบ่ขาดปีจากดอก
ก็สิได้ไปเก็บเห็ดสังคมง่ายอยู่ติบ่ เห็ดสังคม มาละ
เดี๋ยวครับ มาแล้วลมมาแล้ว แกงปลากิน ครับที่แล้วบ่เนี่ย อยู่กันสองตายายครับ หมาก็หิวข้าวแล้วครับ ว่าแต่คนเดี๋ยวพ่อกับแม่กำลังเฮ็ดกับข้าว ใจเย็นๆใจเย็นๆ ครับผม เครื่องครบแล้วครับ พร้อมที่จะแกงแล้วครับ ครับ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องก้อนใส่ตะไคร้ก้อนครับ ตะไคร้กับพริกก้อน ผักกะมีผักอีตูครับ ผักอีตูลาวนี่กับผักขม นี่ใส่ตะไคร้กับพริกก้อนพี่น้อง
แกงแบบลาวๆจ้ะ
เดี๋ยวครับ ป่าลงเลยครับพี่น้อง แกงแบบลาวๆ คนก็คนอีสานลาวๆ ครับปลาสุกแล้วครับพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบ มักเค็มมักจางเอาเลยนัวๆ เอ้ยโอ้ไฟไหม้มือ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย จางไปหน่อย น้ำปลาเติมนิดๆใส่ผักใส่ผักมาเนี่ย เดี๋ยว ครับ ผักลงเลยครับพี่น้อง ปลาขะแยงแม่น้ำสวย ซิม โอ้ย แซ่บ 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 โอ้ย แซ่บครับ แซ่บ ขมขม นัวนัว เค็มเค็ม ส้มขม ครับพี่น้อง สุกแล้วครับ ตักใส่ถ้วยแล้ว พร้อมจะกินแล้วครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้จบแล้วครับ ตู้อีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจในเด้อครับ สวัสดีครับผม